ได้จุดอะไรบ้าง เออคุยกันไหม ฮะ ทำไมล่ะเขาทำอะไร เขาทำอะไร โอ้นี่ไม่รู้เขาทำอะไรนี่ไม่รู้ทำอะไรตั้งประโยคมาเขาทำอะไร ทำอะไรนะ again please วันนะโอเคมีจุดอื่นอีกไหม จุดไหน แข่งกันดีไหมแบ่งเป็นสองฝ่าย แข่งกันดีไหม แข่งทำไงดีเขียนบนกระดานหรือยังไงดีเขียนบนกระดานเหรอเอาเหรออ้าวเขียนบนกระดานตรงฝั่งนี้กับฝั่งนี้โอเคได้ไหมเอาสักประโยคหนึ่งโอเคไหมเขียนบนกระดานนะแข่งนะ break เลยเนี่ย one group group A and group B เขียนตรงนี้หน่อยหนึ่งเอาเป็น A โอ้ เป็น B ตรงนี้ตึ๊บหนึ่งเอาสักข้อเดียวจุดแห่งอย่างแบบอ้าวโอเค understand โอเคจะดูใหม่ไหมให้ดูใหม่อีกรอบไหมเอาป่ะเอาป่ะจริงป่ะ มานะโอเค อ้าวขอหนึ่งอย่างละหนึ่งส่งตัวแทนมาเลยใครจะเขียนประโยคหาจุดบอร์ดมา โอเคโนมาอ้าว come on โนอยู่บีนะโนอยู่บี A here เขียนรูปเลยเขียนตรง B ของ U A ของเขา เขียนประโยคโอเคใช่เขียนประโยคค่ะ คุณโซ A โอเคไอ้คำว่า A B นี่คือทีมนะไม่ใช่ในรูปนะลูกนะเดี๋ยวหนูงงกลุ่ม อ่ะเขาเขียนสองอันแล้วอยู่เขียนไหม เขาเขียนสองอันเลย โอเคสองประโยคประโยคเดียว downstairs upstairs โอเคอ่ะ come on please thank you very much ครูยังไม่เช็คว่าถูกหรือผิดโอเคนะครูยังไม่เช็คว่าถูกหรือผิดนะคะครูยกตัวอย่างให้เรียนดูหนึ่งประโยค ประโยคในนี้นักเรียนจะเห็นว่ารูป A ดูอีกเทียบนะคะ รูป A นะคะโล่งๆนะคะ ดูผู้หญิงดู the woman เห็นไหมคะ ดู the woman the woman ในรูป A อ้าวมาดูในรูป B มีไหมคะ รูป B มี the woman มีอะไรไหมเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นคะ The woman มีอะไรคะ มีอะไรคะ เออ มี umbrella ใช่ไหมคะ มี umbrella เพราะฉะนั้นก็คือ the woman is opening ใช่ไหมคะ She is opening her umbrella นะคะ เพราะว่าทำไมถึงเปิดร่ม Is it raining? โอเค อ้าว ทีนี้ทำในนี้ตัวอย่างขึ้นมาบนกระดานแล้ว ลองทำดูว่าได้ไหมแต่ละคน เป็นสปอร์ต เป็นเกมสปอร์ตแข่งกันแล้วเดี๋ยวดูว่าถูกไหมที่เขียนไว้นะใครถูกเดี๋ยวให้รางวัลที่อันเนี้ยถูกไหมนะคะอ่ะเขาให้คำศัพท์นักเรียนมาแล้วคำศัพท์ง่ายมากคำศัพท์เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับอะไรคำศัพท์ที่เขาให้นะเออคำศัพท์ที่เกี่ยวกับในภาพซึ่งเป็น verb ที่สามารถไม่ได้เติม ing แต่นักเรียนสามารถเอามาใช้ในรูปของ present continuous ได้เออได้แล้วบ้างใครได้สักหนึ่งประโยคบ้างอ่ะเต้ได้เต้ได้ประโยคว่าไงลูก
He is reading newspaper.
Yes, very good. He is reading
Newspaper.
newspaper. Okay, he is reading newspaper or he is reading a newspaper นะคะไหนอ้าวข้าวว่าไงลูกที่ไม่ซ้ำนะคะ
The woman is wearing her hat.
Wearing her hat and โอเค โอเค ถูกต้อง The woman is wearing a hat นะคะ รูปที่สองนะคะ รูปแรกไม่มี รูปที่สองเก่งมาก คู่อ่ะฝน
The man is coming out of his car.
The man is
Coming out.
coming out of his car. Okay, very good, very good.
He is coming out of the bus.
Yes, he is coming out. Coming out หรือ getting out? Getting out นะคะ Getting on, not getting out. Getting out ไม่มี You.
The man is smoking.
โอเค smoking. What does it mean, smoking? Smoking สูบบุหรี่ได้ไหม ยากไหม ไม่ยาก แต่ต้องจับให้ถูกนะ ต้องจับให้ถูก ตกลง present continuous ที่เขียนได้ไหมเนี่ยตกลง ได้แน่นะ เกมนี้อีกหนึ่งเกม เกมสุดท้ายแล้วนะ แล้วเราจะได้ไหมว่า present continuous ที่เราทำมาถูกต้องไหม เกมนี้เช็คจริง ๆ เลยคนละ one sentence เท่านั้น โอเคไหมเอาเกมอะไรดี เดี๋ยวนึกก่อนอ้าวบิงโกก็บิงโกลองมาใช้กันบิงโกโอเคค่ะ ถ้าเป็นเกมบิงโกนักเรียนเคยเล่นมาเยอะแล้วกับเกมบิงโกหลาย ๆ อย่างนะคะ วันนี้เป็นเกมบิงโกที่ออก action เรียนต้องออกเสียงให้ครูฟังก่อน ว่าคำเหล่านี้คือคำว่าอะไรบ้างนะคะ ดูตามภาพบนกระดานบนโปรเจคเตอร์นี้คำแรกรูปอะไรคะ ใช่เลย
ใช่
ใช่อ่ะโอเคแล้วทำอะไรคะ singing รูปที่สอง mopping ทำให้เป็น ing เก่งมาก ถ้าพูดทั้งประโยคได้ไหมลูก พูดให้เต็มประโยคเลยอะลูก ได้ไหมโอเค อะไรคะ Very good. Studying. Spell. Very good. เราต่อไปอ้าว one by one มั่งครูอ้าวใครจะอาสาสมัครตอบอ้าวฟ้าใสก่อน
She is swimming.
โอเค อ่ะ again please ต่อมาครูอ้าวกะทิกะทิ
They are flying.
Fry.
Flying.
Fry. Again please.
Flying.
โอเค frying. They are frying. แจกนะทีนี้แหละต้องทำไงบิงโกเล่นง่ายๆ ค่ะ ค่ะคืออะไรคะ เออ ต้องมีช่องแล้วยังไงคะ เล่นง่ายๆ กาเลย กาลงในนี้เลยนะเอากาลงเลย ใครได้แล้วก่อนที่จะกาเนี่ย เขียนประโยคให้ครูสักประโยคขณะที่ครูแจกภาพให้เพื่อนเนี่ย เขียนประโยคสักหนึ่งประโยค อะไรก็ได้ที่เรียนชอบลงข้างล่างเลยเป็น present continuous ที่ถูกต้อง Are you ready? May I check your sentence, please? May I check your sentence, please? Okay. She is sleeping on อะไร Sofa. Okay. They are studying. Okay. And Nun.
He is mopping the floor.
Mopping the floor. See.
A boy is swimming in a pool at the moment.
Okay, very good. You.
I am playing computer game now.
Okay. What? จะ
They are
โอเค
She is singing now.
Singing,
Singing.
singing. โอเค อ่ะ พูดประโยคใหม่ She is singing now.
She is singing now.
Very good.
He is eating a pizza.
Okay, very good. And then you.
They are studying at this moment.
โอเค มี time ด้วย
I am playing a bingo game now.
Playing bingo game now.
He is sleeping on sofa.
Oh, sofa. Okay.
She is drinking a water now.
No. อ่า water, water เป็นอันเขาเป็นคำนามที่ไม่นับจำนวน เอาภาชนะไปใส่อะอะไรเรา drink ด้วยอะไร แก้วเป็น a glass of water. Okay, write again. A glass of water or a cup of tea, like this. She is drinking a glass of water. Okay. Okay. Not kicking football. Football is a sport, not kicking. ต้อง playing นะใช้คำว่า playing football. Kicking a ball, kicking a ball. แก้กัน ต่อไป โอเค He's riding a bike.
She is dancing.
Dancing. โอเค
We are playing English game.
โอเค very good.
I am jumping now.
โอเค very good.
He is jumping.
โอเค very good.
He is having lunch now.
Having lunch now. Okay, very good.
She is dancing.
Okay, good, very good.
He is swimming in the pool.
Okay, he's swimming in pool. And you?
Driving a car.
Okay, driving a car, you?
They are flying on the sky.
Again, please, loudly, please.
They are flying on the sky.
They are flying in sky. Okay, and you?
She is singing.
She is singing อีกแล้ว Sing อะไรลูก Singing. อ่ะ war.
She is drinking a glass of water now.
Drinking a glass of water. Okay.
They are studying at
Studying at the moment. No. อันนี้ตอบยังปรับตอบยังอ่ะปรับโอเคลูก
He is running.
He is running. No.
She is sleeping on the sofa.
He's not sleeping on the sofa. And then เอเชีย
He is playing football.
Playing football. โอเค ทีมแก้ยังลูกเอาทีมพูดใหม่
He is playing football.
โอเค Everybody can make the sentence. Okay, you can write the sentence. Okay, Pat, you understand? Yes. Okay, everybody can make the sentence and then, okay, you play the game or bingo game one time only and then say goodbye. Are you ready? โอเค เอาแบบครูบอกแล้วขีด ต่อไป Studying, studying.
Driving ลักษณะของบิงโกลักษณะนี้คือแต่ละคนจะมี paper picture ซึ่งไม่ เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะคะ ต่อไป ตัวสุดท้ายในรอบนี้ kicking kicking เนาะ no ครูมีกี่คำนะจำได้ป่ะครูมีกี่คำ10คำนะคะ8แล้วนะคะ4แล้วนะ dancing dancing flying flying เท่าไหร่แล้ว6แล้วอ้าว6เท่าไหร่ six drinking
I am finished.
Okay, you are finished. You said คำว่า bingo bingo you finish bingo. Show me to your friend. Okay, yes, okay, you get. ได้คำว่าอะไรมั่งลูก This one drinking ดูต่อลูกอะไร flying อะไรคะ dancing and studying ปรบมือให้เพื่อนคนที่ได้ การนำเกมมาเนี่ยไม่จำเป็นเราจะต้องคิดเอง เราอาจจะออกมาจากสื่อหลาย ๆ อย่าง คุณอาจจะ search จากอินเทอร์เน็ต จากการที่คุณได้ไปอบรมมาจากหนังสือแหล่ง resource ต่าง ๆ มากมาย แล้วก็คัดออกมาให้เหมาะสมกับกิจกรรมในแต่ละ pattern นั้น ๆ เด็กเห็นภาพโอ้สวย เด็กได้เขียน เด็กได้ใช้ เด็กได้เรียน แต่เขาเรียนโดยวิธีการเล่นเล่นอะไรคะ เล่นจากเกมนี่แหละค่ะ